ตัวนี้แบต 1,600 มิลลิแอมป์โหแบตโคตรเยอะเลย กันน้ำกันกระแทกกันฝุ่น มีความคงทนระดับทหารตามมาตรฐานสหรัฐ Military Standard 810S ตัวนี้คือ Oukitel WP23 มือถือน้องใหม่สายอึดถึกทนสำหรับราคาค่าตัวของรุ่นนี้ 6 ใบเทาเท่านั้นเอง ราคานี้เป็นราคาพิเศษช่วง Pre-order เท่านั้นนะ ยังไม่พอนะ เขาก็จะมีเคส มีฟิล์มแถมให้เราอีก ถือว่าเป็นราคาที่น่าจัดมากสำหรับมือถือสายอึดถึกทนนะครับ เป็นไง แบต 1,600 มิลลิแอมป์นะ แบตเยอะมากทุกคน เดี๋ยวเรามาดูกันตั้งแต่แกะกล่องเลยนะครับว่ามันมีอะไรบ้างและตัวนี้ทำอะไรได้บ้าง แกะกล่องฟรึบแกะดูกันเลยนะครับสำหรับอุปกรณ์ที่มากับตัวเครื่องก็จะมีตามนี้นะ เข็มจิ้มซิม มี warranty คู่มือการใช้งาน มีสายชาร์จ Type A to Type C เมื่อกี้ผมไปวัดมาให้ความยาวของสายอยู่ที่ 1 เมตรสำหรับอะแดปเตอร์ตัวนี้จะเป็นอะแดปเตอร์ 18 วัตต์ จ่ายไฟ max อยู่ที่ 12 โวลต์ 1.5 แอมป์ อุปกรณ์ที่มาในกล่องก็จะมีอยู่เท่านี้ เคสและฟิล์ม ถ้าเราซื้อช่วง Pre-order ทางร้านเขาก็จะมีแถมมาให้นะ ตัวเครื่องนะครับที่ผมสัมผัสนะ ขอบของตัวเครื่องเป็นยางนะครับ เหมือนยางเหมือนซิลิโคนนะ แล้วก็ดีไซน์แบบดุดันด้านหน้านะครับ เดี๋ยวเรามาแกะดูใหม่ๆพร้อมกันเลยนะ มีอะไรบ้างนะครับ ไล่เลยนะ Oukitel WP23 ตัวนี้ใช้ CPU ของ MediaTek Helio P35 กล้องหลัง 13 ล้านพิกเซล แรม 4 กิก ROM 64 กิก ขนาดหน้าจอ 6.52 นิ้ว HD+ แบต 1,600 มิลลิแอมป์ Android 13 มีสแกนนิ้ว กันน้ำ IP68 กันฝุ่น IP69K และมี NFC ในส่วนของกล้องหน้าตัวนี้ 5 ล้านพิกเซล มาดูที่ด้านข้างของตัวเครื่องก็จะมีปุ่มเพิ่มเสียงลดเสียง ปุ่มปิดเปิดเครื่อง อันนี้ไม่ได้เป็นปุ่มสแกนนิ้วนะ สแกนนิ้วจะอยู่ที่ด้านหลังตรงนี้ แล้วดูรูปทรงดูลายนะ โอ้โห เป็นไง แข็งแกร่งอ่ะทุกคน มาดูที่อีกด้านหนึ่งก็จะเป็นช่องใส่เมมกับใส่ซิมสำหรับถาดใส่ซิมก็จะเป็นแบบนี้ เดี๋ยวผมลองใส่ซิมให้ดูนะ สามารถใส่ซิมขนาดนาโนซิมได้ 2 ซิม รองรับ 4G ทั้ง 2 ซิมนะครับ หรือว่าถ้าเราจะใส่เมมก็จะเป็นแบบนี้ ก็คือสามารถใส่ได้ 1 เมมกับอีก 1 ซิม ในส่วนของเมมที่สามารถใช้งานได้ความจุสูงสุด1เทราไบต์ก็ถือว่าจุได้เยอะเลยนะ จุกปิดนี่แข็งแกร่งกันน้ำเข้าด้วยนะ ที่ด้านบนไม่มีอะไรนะครับมาดูที่ด้านล่าง ที่ด้านล่างก็จะมีช่องเสียบสายชาร์จ Type C และตัวนี้ไม่มีช่องเสียบหูฟังแจ็คขนาด 3.5 ไม่มีนะครับ ถ้าจะใช้หูฟังก็คงต้องหาหูฟังที่เป็น Type C ในส่วนนี้ไมค์นะครับ มาดูที่ด้านหลังกล้องหลักความละเอียด 13 ล้านพิกเซล ตัวนี้เป็นเลนส์ macro ความละเอียด 2 ล้านพิกเซล ในส่วนของตรงนี้เป็นช่องสแกนนิ้ว ในส่วนของเส้นยาวๆตรงนี้เป็นไฟฉายกับแฟลชนะ โอ้โห เท่เลย นี่ ไฟฉาย โอ้โห สว่างเลยทุกคน แล้วก็เป็นแฟลชของกล้องถ่ายรูป อันนี้เป็นสัญลักษณ์ อันนี้ผมเดาเอานะ น่าจะเป็นละอองน้ำ ฝุ่น โดนน้ำได้ แบตเยอะ แล้วก็กันกระแทก แล้วก็ต้องเน้นย้ำอีกอย่างหนึ่งนะครับ มือถือรุ่นนี้กันน้ำ แต่ถ้าน้ำเข้าเครื่อง ทางบริษัทเขาจะถือว่าประกันหมดนะครับ เพราะว่าเขาไม่รู้ว่าเราเอาไปใช้เกินความสามารถเกินที่มาตรฐานเขาระบุหรือเปล่า อันนี้ก็ต้องระวังด้วย เวลาที่เราจะเอาเครื่องลงน้ำเนี่ย เราต้องปิดจุกต่างๆของตัวเครื่องนะ ก็จะมีตรงนี้ ตรงนี้ ปิดจุกเสร็จปุ๊บจับโยนลงน้ำได้เลย เดี๋ยวเรามาทดสอบลองเปิดเครื่องดูพร้อมกันเลยนะ แกะก่อน นี่หุยอ๋อทุกคน มีฟิล์มใสติดมาให้แล้วนะครับ เปิดเครื่องมานี่ ดูสวยเลยนะ ดูสิ ดูธีมเขา โอ้โห เป็นแนวสีทอง อันนี้ menu center โอ้โห ดูดีมีเอกลักษณ์ แล้วก็น่าจะเปลี่ยนธีมได้ด้วย นี่เปลี่ยนธีมก็มีธีมให้เราเลือกนะ ลองเอาแบบนี้สิ เห็นไหม เอาแนวสว่างสว่างหน่อย เปลี่ยนธีมแบบนี้ดูสวยนะ แล้วก็ผมดูว่าจอเขาก็ดูคมด้วยนะทุกคน อันนี้ความละเอียด HD Plus นะครับ ก็ถือว่าจอคมใช้ได้เลยนะ นี่มีในส่วนของไฟฉาย นี่นะครับ ไฟฉาย ปิดเปิดปิดเปิด มาดูที่การตั้งค่าแป๊บหนึ่งนะ เกี่ยวกับโทรศัพท์ ตัวนี้ RAM 4 GB Android เวอร์ชัน13 ผมเช็คเลย โอเค Android 13 ตัวนี้สามารถเพิ่มแรมเสริมได้ด้วยทุกคน สามารถเพิ่มแรมเสริมได้อีก3 กิก รวมเป็น7 กิก ถ้าเราจะเพิ่มแรมเสริมกดตรงนี้ แล้วก็ restart เครื่องนะครับ อันนี้ผมยังไม่เปิดก็แล้วกันเนาะ ก็เดี๋ยวลองทดสอบแรม4 กิกของตัวเครื่องดูว่าเป็นอย่างไรบ้าง มาดูในส่วนของ Tool Bag กระเป๋าเครื่องมือ เข็มทิศ นี่เข็มทิศนะครับ เดี๋ยวผมเปิดให้ดูคร่าวๆนะ เครื่องวัดระดับเสียง รูปห้อย นี่ทุกคนจะเป็นแบบนี้นะ ไล่ระดับ วัดส่วนสูง อันนี้ผมยังไม่ได้ลองเล่นนะ เดี๋ยวจะหาเวลามาทดสอบให้ทุกคนดูนะครับ แว่นขยาย วืบใช้ได้ ก็คล้ายๆกับซูมเนาะ ไม้โปรเทคเตอร์ ลูกดิ่ง ประมาณแบบนี้เหรอ นี่ลูกดิ่ง กระดิ่งแจ้งเตือน ก็ เหมือนกับว่าขอความช่วยเหลือนะแล้วก็มีเสียงนะอะไรประมาณนี้ ตอนนี้ เกือบ5 ทุ่มแล้วนะครับเปิดเสียงไม่ได้นะ <laughs> เดี๋ยวรบกวนคนอื่นแล้วก็อันนี้กระจกก็จะประมาณแบบนี้ ก็ขยายได้ก็เป็นคล้ายๆกับกล้องหน้าแต่จะไม่มีเอฟเฟกต์อะไรนะครับเดี๋ยวมาดูในส่วนของโซเชียลคร่าวๆกันดีกว่าว่าทำอะไรได้บ้างนะนี่ผมลองเข้าโซเชียลมาให้ดูนะครับ ก็เล่นได้อยู่นะ นี่ตัวนี้ Helio P35 นะครับ สายโซเชียลนี่ผมว่าโอเคอยู่เล่นได้TikTok อันนี้ผมลง TikTok เวอร์ชันปกติเลยนะไม่ใช่เวอร์ชัน Lite ถ้าเวอร์ชัน Lite นี่ลื่นปื๊ด ไป เห็นไหม อันนี้เวอร์ชันปกติเลยนะ ก็คือถ้าใครไม่ได้เน้นเล่นเกมอะไรนะครับผมว่าเพียงพอนะYouTube สำหรับ YouTube ผมแนะนำให้ปรับความละเอียดที่ 720p นะครับอันนี้คือความละเอียด 720p 60 frame rate ถ้าเปิดความละเอียดสูงกว่านี้จริงๆก็ดูได้นะครับแต่ก็อาจจะมีบางช่วงที่รู้สึกว่ามัน lag บ้างซึ่งขนาดหน้าจอของรุ่นนี้ความละเอียด HD+ นะครับแนะนำ 720p 60 frame rate แบบนี้ก็กำลังดีนะเดี๋ยวผมลองเข้า Netflix ให้ดูเลยดีกว่าในส่วนของคุณสมบัติทางเทคนิคของการเล่นค่า YY จะได้เป็น L3 ความละเอียดสูงสุดในการเล่นจะได้ภาพแบบ SD ตามนี้ ในส่วนของเรื่องเสียงผมว่าตามมาตรฐานนะครับตัวนี้ลำโพงตัวเดียวเนี่ยลองกอให้ดู
那你先睡，等天亮了我再找找治眼睛的药方。
และคิดดูนะแบต 1,600 มิลลิแอมป์นะครับดูซีรีส์กันแบบยาวๆเลยนะดูกันยาวๆดูกันแบบนานๆเลยแหละแบตขนาดนี้โอ้โหการที่เราดูความละเอียดแบบ SD ข้อดีก็มีนะอย่างแรกก็ไม่เปลืองเน็ตอย่างที่2ก็คือเครื่องทำงานไม่หนักแบตลดไม่เยอะโอ้โหแล้วแบตลดไม่เยอะตัวนี้แบต 1,600 มิลลิแอมป์ดูกันไปสำหรับสายซีรีส์นี่ผมว่าเฮ้ย ได้อยู่นะ เอามาดูหนังดูซีรีส์นี่ผมว่าตอบโจทย์นะมือถือรุ่นนี้จากที่ผมดูสเปคนะจุดเด่นของเขาคือเน้นอึดถึกทนกันน้ำกันฝุ่นกันกระแทกเรียกว่าแข็งแรงแล้วก็แบตเยอะด้วยถ้าเอามาใช้งานเกี่ยวกับโซเชียลผมว่าสบายแต่ถ้าจะเอามาเล่นเกมอาจจะเป็นเกมที่กราฟิกไม่สูงหรือว่าเกมที่เราสามารถปรับต่ำแบบนี้ก็ถือว่าพอเล่นได้เดี๋ยวในส่วนของรีวิวเต็มผมจะทดสอบให้ดูไหนๆเครื่องรุ่นนี้แบตเยอะนะ โอ้โห ใช้ได้ไหม ดีเลยนะครับ จริงๆ ถ้าเอา oukitel WP23 เป็นเครื่องสำรองนะ เอาไว้ดูหนังฟังเพลงโซเชียลแบบยาวๆนะ ตอบโจทย์ และยังไม่พอ เอามาเป็น power bank ให้เครื่องหลักได้อีก โอ้โห แบบนี้สบายเลยนะครับ ก็เอาเป็นว่าถ้าใครสนใจมือถือรุ่นนี้ oukitel WP23 เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ที่ใต้คลิปให้ ช่วงนี้เป็นช่วง pre-order นะครับ ผมจะบอกว่าเป็นช่วงที่ราคาถูกมาก แล้วก็มีของแถมด้วยนะ ถ้าใครสนใจ oukitel WP23 ตัวนี้ เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ที่ใต้คลิป แล้วก็ปักหมุดไว้ที่คอมเมนต์แรกให้ ก็ลองกดเข้าไปดูได้นะครับ ตัวนี้มือถืออึดถึกทน ที่มีแบตเยอะมากถึง 1,600 มิลลิแอมป์ ว้าว น่าสนใจนะ ในส่วนของรีวิวเต็มเดี๋ยวผมขอตัวไปทดสอบก่อนนะครับว่าทำอะไรได้บ้าง แล้วก็เดี๋ยวผมจะมาเล่าให้ทุกคนฟังที่แน่นอนนะครับ มือถือสายลุยแบบนี้พลาดไม่ได้เลยนะ ต้องลุยน้ำกันนะ เดี๋ยวเจอกัน